รุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวนะคะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่ผ้านะคะพี่มีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดค่ะพี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยผ้าดีมากๆเนื้อผ้าหนานุ่มใส่สบายไม่มีซับในนะคะพี่ตัวนี้นะคะพี่แขนยาวนะแขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบนะคะพี่ งานจะเป็นคอกลมนะคะพี่และแต่งวีแบบนี้นะพี่แกะออกได้นะคะตรงนี้นะเราเย็บไว้ให้เฉยๆและมีตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆค่ะพี่ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้ค่ะกระเป๋าล้วงนะรุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบความยาวสี่สิบเก้านิ้วค่ะพี่งานของสาวอวบนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ถึงใส่สวยนะอกหน้าผ้าห้าสิบความยาวอยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วค่ะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นงานสวยมากๆผ้าดีมีน้ำหนักเลยนะคะพี่ด้านหลังพิมพ์ลายอย่างดีค่ะพี่เนื้อผ้าหนานุ่มไม่มีซับในไม่ต้องรีดผ้าไม่ทิ้งผ้าไม่ย้วยเนื้อทิ้งตัวมากๆค่ะตัวนี้สีนี้นะคะพี่พี่เวลาพี่สั่งฟังสีที่แม่ค้าพูดนะคะพี่แล้วเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่แม่ค้าพูดนะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีค่ะจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวนะพื้นจะเป็นสีเขียวลายเป็นสีขาวนะพี่ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่พื้นจะเป็นสีแดงนะคะพี่ พื้นจะเป็นสีแดงเป็นแดงเข้มนะแดงเลือดหมูนะคะพี่และลายเป็นสีขาวนะให้แค่สองสองเก้าค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้ค่ะพื้นจะเป็นสีกรมเข้มนะพี่พื้นจะเป็นกรมเข้มนะและลายจะเป็นสีขาวนะคะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายนะคะพี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะชุดเดทยาวสวยๆแบบนี้นะคะพี่ผ้าดีมากๆใส่สบายมากๆให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่ขอเรียกสีกรมนะพื้นเป็นสีกรมเข้มนะคะลายเป็นสีขาวนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะพื้นเป็นแดงเลือดหมูลายเป็นสีขาวค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะพี่พื้นเขียวนะและลายเป็นสีขาวค่ะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวนะคะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่ผ้านะคะพี่มีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดค่ะพี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยผ้าดีมากๆเนื้อผ้าหนานุ่มใส่สบายไม่มีซับในนะคะพี่ตัวนี้นะคะพี่แขนยาวนะแขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบนะคะพี่ งานจะเป็นคอกลมนะคะพี่และแต่งวีแบบนี้นะพี่แกะออกได้นะคะตรงนี้นะเราเย็บไว้ให้เฉยๆและมีตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆค่ะพี่ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้ค่ะกระเป๋าล้วงนะรุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบความยาวสี่สิบเก้านิ้วค่ะพี่งานของสาวอวบนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ถึงใส่สวยนะอกหน้าผ้าห้าสิบความยาวอยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วค่ะพี่ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้นงานสวยมากๆผ้าดีมีน้ำหนักเลยนะคะพี่ด้านหลังพิมพ์ลายอย่างดีค่ะพี่เนื้อผ้าหนานุ่มไม่มีซับในไม่ต้องรีดผ้าไม่ทิ้งผ้าไม่ย้วยเนื้อทิ้งตัวมากๆค่ะตัวนี้สีนี้นะคะพี่พี่เวลาพี่สั่งฟังสีที่แม่ค้าพูดนะคะพี่แล้วเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่แม่ค้าพูดนะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีค่ะจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวนะพื้นจะเป็นสีเขียวลายเป็นสีขาวนะพี่ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่พื้นจะเป็นสีแดงนะคะพี่ พื้นจะเป็นสีแดงเป็นแดงเข้มนะแดงเลือดหมูนะคะพี่และลายเป็นสีขาวนะให้แค่สองสองเก้าค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้ค่ะพื้นจะเป็นสีกรมเข้มนะพี่พื้นจะเป็นกรมเข้มนะและลายจะเป็นสีขาวนะคะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายนะคะพี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะชุดเดทยาวสวยๆแบบนี้นะคะพี่ผ้าดีมากๆใส่สบายมากๆให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่ขอเรียกสีกรมนะพื้นเป็นสีกรมเข้มนะคะลายเป็นสีขาวนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะพื้นเป็นแดงเลือดหมูลายเป็นสีขาวค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะพี่พื้นเขียวนะและลายเป็นสีขาวค่ะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆพี่